สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ฟางมีกระบะสวยๆนะคะ เข้าใหม่มารีวิวค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo สองจุดห้า อี นะคะ Smart Cab Prerunner ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายๆอยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันหนึ่งเลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ คันนี้เลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งแสน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ หรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะ ตรงกลางตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายนี้ไปเลยนะคะ ทอพุเท่าต่อเต่านะคะ สี่ศูนย์หกเจ็ด กรุงเทพมหานครค่ะ ได้เป็นสีบอลทองนะคะ คันนี้เป็นสีบอลทองนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการกลับสีแน่นอนนะ ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเช่นกันนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานเลยค่ะคันนี้ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้าย multi reflector นะคะ ไฟท้ายใสๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยค่ะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ยังคงติดอยู่ครบทุกตัวเลยนะ ในส่วนของกระบะ liner นะคะ ก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามอีกด้วยนะคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดของเรานะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถมาออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ได้เช่นกันนะคะ อ่า มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย อ่า ในส่วนของคันนี้นะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็ใหม่ๆเลยหน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีน เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะคะ สองจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง ราคานะคะ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับคันนี้นะคะ ภายในลูกค้าจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นเบาะผ้าสีเบจนะคะ เบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะ เบาะคงสภาพดีมากๆเลยนะคะ คอนโซลหน้านะคะ สวยๆเลยนะ ภายในนะคะ ไม่มีช้ำเลยค่ะ ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ เป็น Smart Cab นะคะ แคปเปิดได้นะ ภายในกว้างๆสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไข น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ น็อตไม่มีถูกไข น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ หัวน็อตสวยๆเลย ภายในนะคะ ได้เป็นโทนสีเบจภายในนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลยคันนี้ บอกเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ คันนี้ หัวน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงหน้านะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย คานหน้านะคะ สวยๆเลยนะ คานหน้าไม่มีโคดมีงอเลยค่ะ เพจรถนะคะ ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ สติกเกอร์มอกจากโรงงานนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ตามจุดนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะ ไม่มีไหลมียืมแน่นอนนะคะ รับประกันได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ ผ่อนสบายๆ เป็นอีกหนึ่งคันหนึ่งเลยนะคะ ที่อยากแนะนำค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vigo สองจุดห้า อี นะคะ Smart Cab Prerunner นะคะ ปี สองพันสิบสอง ได้เป็นสีบรอนซ์ทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เลขไมล์การใช้งานนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสน ต้นๆเท่านั้นนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมท้ายคลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ